พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโคชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการกระโดดนะฮะจริงๆเป็นการกระโดดเชือกก็ได้นะครับช่วยพัฒนาความแข็งแรงของหัวใจจริงๆคือเอออันเนี้ยเป็นคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกานะครับที่จะมาท้าทายนะครับเป็น challenge ให้กับเด็กๆนะครับว่าสามารถฝึกพัฒนา skill การกระโดดเชือกนะครับฉะนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆยากเป็นเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้สำหรับประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่สะดวกกระโดดเชือกนะฮะทักษะไม่พอแต่เราสามารถทำตามได้ด้วยตัวเปล่าหรือถ้าอยากสร้างจังหวะนิดนึงเนี่ยก็เอาผ้าขนหนูนะครับ ผืนกลางผืนเล็กก็ได้มามัดปลายสักนิดนึงแล้วเราสามารถจำลอง สร้างจังหวะไปว่าเราเป็นการกระโดดเชือกก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เทปแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว basic นะครับเราฝึกกระโดดเชือกให้ได้ก่อนดูจากพื้นฐานการกระโดดเชือกเนี่ย สำหรับคนเริ่มเนี่ยให้เริ่มจากการแค่ขย่มตัวก่อน อ่าขย่มตัวฉะนั้นตอนแรกเนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับก็คือหมายความว่าเท้าทั้งหมดเนี่ยติดอยู่กับพื้นอยู่นะครับเวลาเรากระโดดเชือกเนี่ยเราจะไม่ทิ่มให้ตัวตั้งฉากอย่างนี้ ถ้าเตรียมนักกีฬาคือต้องมีการหย่อนสะโพกไปด้านหลังลักษณะนี้คือเหมือนเรากำลังจะลง squat ลงไปเราจะลงไปอย่างนี้อ่าฉะนั้นคือขย่มเนี่ยก็คือให้มีการทิ้งสะโพกไปข้างหลังด้วยเราเริ่มจากขย่มโดยส้นเท้าติดพื้นก่อนนะครับอ่าเราลองสักเอ่อยี่สิบวินาทีฮะ
โค้ชเป้งยืนตรง เท้าห่างกันเล็กน้อย และขย่มตัว โดยเท้าติดกับพื้น หย่อนสะโพกไปด้านหลัง งอเข่าเล็กน้อย
อ่าทีนี้เอ่อถ้าใครมีตัว ผ้าเนี่ยครับก็สามารถ ขย่ม แล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาหมุนควงเขาเรียกว่าสร้างจังหวะไว้ก่อนเวลามีเชือกจริงก็จะได้ทำได้นะครับพอหลังจากนั้นค่อยๆพัฒนาเพิ่มความยากสักนิดนึงโดย ให้ส้นเท้าเนี่ย พ้นพื้นแต่ปลายเท้ายังติดพื้นอยู่อันนี้ก็จะเป็นเลเวล ศูนย์จุดสอง นะครับอ่าก็คือใครไม่มีเนี่ยเป็นตัวเปล่าก็ทำแค่นี้ก่อนอ่าเราลองทำพร้อมกันเออ สักยี่สิบวินาทีนะครับอ่าไปเลยครับ
โค้ชยืนถือผ้าไว้ข้างละผืน และขย่มตัวโดยปลายเท้าติดพื้น เปิดส้นเท้า หย่อนสะโพกไปด้านหลัง งอเข่าเล็กน้อย พร้อมแกว่งผ้าไปด้วย
จริงๆคือแค่เท่านี้นะครับสำหรับ ต่อให้เป็นผู้สูงอายุก็ทำได้นะครับแล้วก็วัยทำงานเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือถ้ายังไม่มีทักษะไม่มีความมั่นใจไม่มีความพร้อมเนี่ยก็ ใช้ปลายเท้าเนี่ยกดติดไว้สังเกตว่าแค่นี้เนี่ยหัวใจเต้นเร็วหายใจแรงหัวใจมีความพัฒนาความแข็งแรงแน่นอนหลังจากนั้นถ้าเราเริ่มนะฮะมั่นใจสามารถทำลองไปทีละเลเวลนะครับทำอันเนี้ยต่อเนื่อง นะครับได้สักเอ่อ สามนาทีห้านาทีก็แสดงว่าเราเริ่มมีความแข็งแรงละเราก็ค่อยขึ้นเลเวลต่อไปเลเวลต่อไปคือขาเราจะ พ้นพื้น นิดเดียวนะครับขาพ้นพื้นนิดเดียวแค่ให้มันลอยขึ้นจากพื้นนะครับอ่าเตรียมตัว นะครับอ่าลองไปสักยี่สิบวินาทีเหมือนกันแกว่งแขนก่อนเอ๊บ
โค้ชยืนตรงเท้าห่างกันเล็กน้อยที่มือถือผ้าไว้ข้างละผืน และกระโดดเบาๆให้เท้าลอยเล็กน้อย หย่อนสะโพกไปด้านหลัง งอเข่าเล็กน้อย พร้อมแกว่งผ้าไปด้วย
ทีนี้หลังจากที่เอ่อพอเราทำได้แล้วเนี่ยถ้าเราเป็นเชือกจริงก็คือเราก็ลองกระโดดเชือกฉะนั้นสังเกตว่าเวลาเรากระโดดเชือกเนี่ยเท้าเราจะพ้นพื้นนิดเดียวอ่าคนที่ไปหัดใหม่ๆเนี่ยไม่ได้เริ่มจาก basic เนี่ยพอกระโดดเชือกมันเลยกลายเป็นการ อ่าก็รู้สึกว่าแรงกระแทกมันเยอะแล้วก็อันตรายแล้วมันจะเหนื่อยมากทำต่อเนื่องไม่ไหวฉะนั้นลองไล่มาจากเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวล สามที่เป็นการกระโดด basic ฉะนั้นหลังจากที่ถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยลองท้าทายอันนี้ถ้าเป็นเชือกจริงนะครับคือให้แกว่งเชือกกลับหลัง อ่าให้แกว่งเชือกกลับหลังพอแกว่งเชือกกลับหลังแล้วเราก็พยายามกระโดดข้ามเชือกให้ได้ อ่าเหมือนกันยี่สิบนาทีฉะนั้นใครไม่มีเนี่ยกระโดดตัวเปล่าก็ได้นะครับเท้าพ้นจากพื้น สำคัญเลยเคล็ดลับคือตอนกระโดดไปเนี่ยต้องพยายามเกร็งเท้าไว้ อ่าเกร็งเท้าไว้เหมือนให้ส้นเท้าแค่ติดนิดเดียวคือเริ่มแรกเนี่ยให้ลงแต่ปลายเท้าก่อนก็ได้นะครับอ่าลองดู
โค้ชทำท่าเดิมแต่กระโดดให้เท้าลอยจากพื้นมากกว่าเดิม เกร็งเท้าไว้ พร้อมแกว่งผ้าให้หมุนไปด้านหลัง
เพราะว่าการตั้งใจใช้ปลายเท้าลงแล้วเราเกร็งไว้เนี่ยมันจะเป็นการ พัฒนาสปริงข้อเท้านะครับเวลาเราทำเป็นประจำเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อน่องก็จะแข็งแรงเอ็นร้อยหวายก็แข็งแรงขึ้นด้วย สามารถทำนะครับตั้งเป้าเริ่มจากหนึ่งนาทีต่อเนื่องสองนาทีต่อเนื่องสามนาทีต่อเนื่องฉะนั้นคือถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะครับเอาเป็นแบบเท้าไม่พ้นพื้นก็ได้เน้นทำต่อเนื่องนะครับรวมแล้วให้ได้วันละห้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ยก็จะทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นครับ